สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับนัทนะครับที่สาขาหนึ่งนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีมาพร้อมกับโปรครับสิบเดือนสิบ สองพันยี่สิบสามนะครับก็โปรโมชั่นเด็ดๆรถจัดหนักอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาไปชมนะครับรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับรถก็ติดจองไปหลายคันแล้วนะครับเรามีรถไถแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัวตัดหญ้านะครับตัดหญ้าเนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับลูกค้าเริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับขนาดหนึ่งเมตรนะครับมารับเองก็รับส่วนลดไปเลยนะครับจัดโปรไปตัวละ สามพัน บาทรับส่วนลดกลับนะครับก็คือเอากลับเองนะครับส่วนหางยกล่องเนี่ยราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับมารับเองก็โปรโมชั่นรับส่วนลด สองพัน บาทนะครับหางขุดเหมือนกันครับให้ส่วนลดตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับใครที่สนใจหรือว่าจะเป็นกระบะนั่งปลูกอเนกประสงค์นะครับตัวนี้ เมตรแปดนะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับรับกลับเองก็รับส่วนลดอีก สองพัน นะครับทางร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับมาคันแรกนะครับคันนี้เป็น คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด เข้ามาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ คันนี้จากราคาเต็มนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เราให้อุปกรณ์สองชิ้นเหมือนเดิมนะครับจัดโปรนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับส่วนใครเอาสามชิ้นครบเลยนะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถขายตามสภาพนะครับราคานี้ยังไม่ได้รวมเช็คนะครับมีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับอ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นิ่มนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับพวงมาลัย power ใช้งาน สามพันสี่ร้อยสามสิบ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ถือว่าเครื่องเกียร์นิ่มนะครับยางคุ้มๆเลยครับตัวนี้ยางสวยสี่เส้นใครที่งบน้อยๆนะครับอยากได้รถไถไว้ใช้งานนะครับตัวนี้เป็นสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับตัวนี้ตามสภาพนะครับถ้าเก็บงานเช็คก็อีกราคาหนึ่งนะครับราคานี้สามชิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับถ้าสองชิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับราคาแบบคุ้มๆเลยนะยางนะครับสวยทั้งสี่เส้นขายตามสภาพนะครับรั่วซึมเราไม่ได้เช็คให้มาคันที่สองครับ คันนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับ ใช้งาน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงเดี๋ยวมือกล้องจะค่อยๆแพนให้ดูนะครับรถคันนี้สีเดิมนะครับยางหน้าใหม่ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตนะฮะจะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ ราคานะครับคันนี้จาก สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้จัดโปรนะครับเอาไปเลย สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับลดหนักๆไปเลยนะครับ รถสวยสีเดิมปีห้าแปดเกียร์ shuttle นะครับเสาเหลี่ยมนะครับตัวนี้ ราคาตามท้องตลาดก็ยังราคาสูงอยู่นะครับก็จะคล้ายๆกับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี เลยนะครับเป็นเกียร์ shuttle แล้วใครหาไว้ลงนาไว้ตัดหญ้านะครับหากำลังแรงม้าไม่เยอะนะครับเป็นสามสูบสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะเลยสวยเลยนะครับยางหลังก็เต็มๆครับยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีแหงตามหน้ายางครับท้ายสวยๆเพลาท้ายเต็มๆนะครับ อ่ะเอาไปนะครับสองหกห้าคันนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้ ใครหาราคาถูกนะครับเป็นตัว ดี ที นะครับก็ฝากระโปรงก็จะประมาณนี้ แบบนี้เลย เอาไป สองแสนบาทโอ้ยถูก นะครับตามสภาพนะครับสองแสนบาทรถใช้งานเก้าร้อยสามสิบสามชั่วโมงน่าจะไม่ชั่วโมงขาดนะฮะฟังเสียงนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ ยางถือว่าสวยทั้งสี่เส้นนะครับเขาใส่ยางกับหน้ายางมา ขายขายตามสภาพนะครับ อ่า ใครสนใจก็มาชมได้นะครับ คันนี้จากราคา สองแสนสามหมื่น นะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เป็นสามสูบสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อน่าจะเป็นรถ ปีห้าสี่ครับหมายเลขคัสซีอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับก็ เอาไป สองแสน บาทนะครับสองชิ้นนะครับมือกล้องค่อยๆแผนนะครับ ตัวนี้รถสีเดิมๆนะครับเราล้างน้ำนะครับจุดรั่วซึมยังไม่ได้เก็บนะครับ อ่าพวกคานพวกอะไรยังไม่ได้เช็คนะครับก็คือไปตามสภาพ นะครับใครชอบของถูกครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มาถัดมาครับ คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด คันโค้งนะครับ จากราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เอาไปสองหกห้า คันนี้นะครับโปรสิบ สิบ สิบนะครับโปรนี้นะครับใช้ได้ภายในเจ็ดวันนะครับตั้งแต่วันที่สิบไปนะครับเจ็ดวันเท่านั้นนะครับรถก็จะปรับมาเป็นราคาเดิมปกตินะครับใครจะมาขอใช้โปรสิบ สิบ สิบก็ไม่ได้นะครับก็คือได้แค่หนึ่งอาทิตย์นะครับใครจองก่อนได้ก่อนนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารถเหลือไม่กี่คันนะครับตัวนี้ไม่มีแบตนะครับคันนี้เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับยางสวยสี่เส้นเป็นสามสิบหกแรงม้าคันโค้งใครที่ต้องการ ไม่อยากอยากถอดชุดใบดันนะครับคางล่างไม่ติดพื้นเนี่ยแนะนำเป็นคันนี้นะครับรถดีเลยนะครับเพราะว่าเช็คแล้วเรียบร้อยรถปีห้าห้า นะครับเอาไปสองหกห้านะครับ มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับ รถเดิมสีสวยนะครับปีหกหนึ่งใช้งาน สี่พัน ชั่วโมง นะครับ จากราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน วันนี้เอาไป สอง สองห้าเก้าเอาราคานี้นะครับสองห้าเก้าคุ้มๆนะครับส่งฟรีสามร้อยกมนะครับ แบตจะอ่อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ขายตามสภาพเหมือนกันนะครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยรถปีหกหนึ่งครับ ขยับให้ดูหน่อย เกียร์นะครับเข้าข้างพวงมาลัยนะฮะ อ่า ใครสนใจราคาคุ้มๆนะครับ สองห้าเก้านะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมส่งฟรีสามร้อยกม มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที รถปีหกสอง ยางเดิมๆนะครับยางสวยตัวนี้ท่อนคลัตช์ตัดท่อนแล้วนะครับ ใช้งาน สามพัน กับห้าสิบแปด ชั่วโมงรถสวยสีเดิมแผ่นหลังคาไม่แตกครับ อุปกรณ์ได้สองชิ้นครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็น ผานพรวน ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับ ท้ายสวยครับตัวนี้เป็นแผ่นหลังก้ามปู นะครับ จากราคา สามเจ็ดห้า เอาไป สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้นะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สามพัน กับห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ใครอยากดูคลิปรีวิวการทำงานได้นะครับตัวนี้ผมลงคลิปไว้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะคันนี้นะ ผมใส่ท่อซิ่งให้ใบหนึ่งนะครับ แรงๆเลยนะครับเป็นสามสูบนะครับพวงมาลัย power นะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นรถที่น่าใช้ครับ ใครอยากได้รถปีใหม่ๆนะครับไม่ ไม่พอใช้นะครับไว้ใช้งานตัวนี้ถือว่าเหมาะนะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท มาอีกหนึ่งคันครับรถไล่สภาพสวยนะครับตัวนี้อยากปล่อยแล้วนะครับ ยอมขายขาดทุนนะครับไม่ได้ใส่แบตไว้ รถไล่นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียว เอาไป จาก สามแสนห้า เอาไป สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะครับใครเอาหางด้วยบวกพวงละ สามหมื่นห้าพัน นะครับเป็นผานใหม่นะครับหรือว่าถ้าเอาผานมือสองนะครับก็บวกเพิ่มพวงละ สองหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปีหกสิบ ใช้งาน สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับสวยๆไม่เหมือนใครนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้จะเป็นโฉม Limited Edition นะครับ เก็บงานใหม่ครับตัวนี้ให้หางใหม่ด้วยนะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับยางหลัง ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ท่อซิ่งปลายไร้ของช่างบิ๊กนะครับแล้วก็จะมีเสาค้ำหลังคาเก็บเป็นสี Limited พร้อมสติกเกอร์อ่าของทางทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับอ่าฟังเสียงครับ สามพันสองร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมง สามสูบสองเพลานะครับพวงมาลัย power นะครับ ไม่กับตัวผมนะครับก็จะชัดเจนหน่อยนะครับตัวนี้นะ เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้แจ้งราคาไปยัง จากราคา ตัวนี้ สี่แสน บาท จัดโปรสำหรับคลิปนี้เอาไป สามแสนเก้าหมื่น นะครับสำหรับ เอฟ ซี เลยนะครับใครที่สนใจนะครับเงินสดออกผ่านธกสได้นะครับ ไม้หนึ่งคันครับ ตัวนี้ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ท่อสูตรนะครับเสาค้ำนะครับเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับตัวนี้โฉมเดิมจะเป็น ดี ไอ นะครับเป็นคอดำนะครับเรามาบิ้วใหม่ปรับสภาพทำสีใหม่นะครับใส่หน้ากากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวกรองเครื่องกรองไฮนะครับเปลี่ยนถ่ายให้นะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายนะครับใหม่แผ่นหลังคาใหม่นะครับจากราคา สามแสน นะครับ วันนี้ปรับลดเอาไป สองแสนแปดหมื่น บาท แน่นนะคันนี้นะครับบอกเลยว่าแน่นใครช้านะครับไม่ทันนะคันนี้นะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมง นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องได้เผาหัว แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับ สี่สิบห้าแรงม้านะครับเป็นตัว ดี ไอ เครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบ Direct นะครับมาพร้อมกับผานพวนห้าใบนะครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับดันก็ได้ไถก็ได้ลากจูงก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ทางใต้ใช้เยอะนะครับแต่ว่าใครที่อยากได้สีสวยๆเป็นสี Limited Edition นะครับ แนะนำคันนี้นะครับเหมาะเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ Limited Edition ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับ แต่งเต็มเหมือนกันครับ ถ้าใครอยากเซตเทอร์โบด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้จากราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ เราจัดโปรนะครับ เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะฟังเสียงครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับยางหลังเดิมนะครับยางหลังสวยนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลัง รถเก็บสีใหม่ครับเป็นโฉม limited เช็คสภาพพร้อมใช้คานหน้าลูกหมากสลักคันใบมีดนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด จาก สี่แสนหนึ่งหมื่น เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาคันสุดท้ายครับอ่ายังยังไม่ไม่ไม่สุดท้ายยังมีรถไถรถเกี่ยวอีกนะครับอ่ะมาชม แถวสุดท้ายนะครับเป็นแถวแรกของคันสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับรถปีหกสิบใช้งาน สี่พัน ชั่วโมงนะครับถือว่าชั่วโมงเยอะครับแต่ว่าสภาพโดยรวมนะครับนับถือว่าโอเคแน่นนะครับยางหน้าจัดให้ใหม่หนึ่งคู่อุปกรณ์สองชิ้นครับ คันนี้จาก สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ เอาไปในราคา สี่แสน บาทถ้วนนะครับอ่ะฟังเสียง นะครับ ใบมีดเร็วนะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับ เดิมๆนะครับรถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับรถแค่ทำสีคันล่างให้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็นะครับจัดโปรไปเลยเอาไปสี่แสนนะครับมามาชมกันต่อนะครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะครับก็ หลังจากจัดโปร เก้าจุดเก้า ไป สิบ สิบ ไปก็น่าจะลดไปอีกหลายคันนะครับ อ่ะ เจนมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับสามสิบเก้าแรงม้า ตัวนี้ จาก สองแสนเจ็ด โปร เก้าเก้า สองแสนห้า ธรรมดาลดเหลือ สองแสนสี่ ลดอีกเหลือ สองแสนสาม ครับเอาไปเลยนะครับยอมขายขาดทุนนะครับ ไม่มีกุญแจนะครับรถเช็คสภาพเก็บจุดรั่วซึมทำสีใหม่รถปีห้าเจ็ดอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางตามสภาพนะครับตัวนี้จะเป็นหางสี่ นะครับก็คือได้เป็นหางนี้นะครับ ราคา สองแสนสาม ปีห้าเจ็ดเล่มทะเบียนชุดโอนครบ อ่ะมาดูสำหรับอุปกรณ์ ต่อพ่วงแล้วก็เดินไปดูรถไถเนาะตัวนี้จะเป็น ผานยกล่องของปอเสรีโชคชัยครับตัวนี้จะเป็นโครงกว้างหนึ่งเมตรแปดสิบ บัวใหญ่นะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ มารับเองตอนนี้มีโปรส่วนลดนะครับลดตัวละ สองพัน ลดให้หนักๆเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น พวกผานขุดครับ ตัวนี้จะเป็นของค่ายสยามสโตล่านะครับ น้องใหม่สวยเลยนะครับ แผ่นเพจหนามาก ปรับเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้เอาไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท มารับเอง ลดอีก หนึ่งพัน บาทเหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับสำหรับผานขุด นะครับส่วนของนาซ่านะครับพี่ใหญ่เลย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ เป็นจานใบยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกเป็นจานยี่สิบกับยี่สิบสองนะครับถ้ายี่สิบสองก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เท่ากับนาซ่านะครับมีสองมีสองจาน นะครับแล้วก็ผานยกล่อง ของสยามพาโตล่าครับมาใหม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็นสองรูสลัก นะครับโครงก็จะยื่นออกไปสามารถใส่ถังปุ๋ยได้ นะครับความกว้างของโครงตัวนี้จะอยู่ที่เมตรหกสิบนะครับเป็นใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับมารับเองก็ส่วนลดตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็หลายค่ายครับอุปกรณ์ต่อพ่วงเราผันสามผันบุกเบิกก็มีนะครับใครสนใจตัวไหนก็สามารถมาดูนะครับหรือสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ มาดูรถเกี่ยวครับตอนนี้เหลืออยู่สองคันนะครับเป็น คูโบต้า ดี ซี หกแปด จี รถอุ้ม ใครได้ไปปีเดียวถือว่าคุ้มนะครับวันนี้ก็ มีโปรสิบ สิบ สิบนะครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ รับฟังกันเหมือนกันนะครับ คันนี้จาก สองแสนสามหมื่น นะครับรถถือว่าพร้อมเกี่ยวแท็กสวยทั้งสองข้าง นะครับตู้ตะแกรงสวยนะครับคอไม่มีหักไม่มีร้าวนะครับ ตัวนี้ตะแกรงซิ่งด้วย <coughs> นะครับซี่จะเป็นซี่เลสทั้งหมดนะครับ รถถือว่าพร้อมเกี่ยวครับ สองแสนสามหมื่น ผมถือว่าถูกแล้วนะครับ ปรับรถขายหน้างาน สองแสนสองหมื่น วันนี้เอาไป สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีสามร้อยกมนะครับลดไปเลยนะครับมือกล้องหน้าน่าจะด่าผมแล้วนะครับเฮียลดเกินไปนะครับอ่ะคันนี้อีกหนึ่งคันครับ รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี รุ่นรองกระสอบ ปีห้าเจ็ดมีเล่มครบ ตัวนี้จาก สองแสนเจ็ดหมื่น ลดเหลือ สองแสนห้าหมื่น นะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเหมือนกัน นะครับเหลือสองคันนะครับสำหรับรถเกี่ยวใครไวใครได้นะครับช่วงนาทีทองแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นสิบ สิบ สิบของวันนี้นะครับก็ด้านฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวน่าจะพาไปชมนะครับรถที่ติดจองแล้วก็รถที่อยู่ด้านล่างอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะครับมาชมฝั่งหน้าร้านนะครับก็เป็นรถที่ติดจองทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีรถที่พร้อมขายอีกสองคันนะครับอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด Limited Edition นะครับก็จะส่งในวันพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอ แก้งสนามนางนะครับจังหวัดนครราชสีมา แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับไปที่อำเภอหนองสองห้องนะครับจังหวัดขอนแก่น เอ็ม ห้าพัน นะครับไปที่อำเภอ เอ่อ อะไรเนาะนี่ ชุมพลบุรีนะครับ จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ ส่วนคันนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด ไปที่อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนคร แล้วก็ Mitsubishi จี เอ็กซ์ ห้าพัน ครับ ตัวนี้ไปที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ไปที่จังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้โรตารี่นะครับ มารับเองตอนนี้นะครับสำหรับช่วงหน้า low season นะครับ ลดราคาจากป้ายนะครับ รับส่วนลดไปเลยตัวละ สามพัน บาท ทุกค่าย ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ เราลดให้นะครับสำหรับโปรโมชั่น สิบ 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 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับ อ่ะมาชมนะครับ งานด้านล่างนะครับ ก็ รถติดจองอีกหลายคันเลยนะครับ ก็จองทั้งหมดแล้วนะครับ รถเกี่ยวตัวนี้ก็ เช็คปากให้นิดหน่อยครับ ขายตามสภาพนะครับ ดี ที เจ็ดสิบ ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ อันนี้ไปที่ อ่า จังหวัดอะไรเนาะนี่ อ่า ไปยโสธรนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ท่าคันโทกาฬสินธุ์ครับ อึ๊บ ไปดูกันต่อนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ยังขายได้นะครับ ยังไม่ขยับเหมือนกันนะครับ พอดีติดงานด่วนนะครับทำรถที่จองก่อน เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ สี่แสน เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นราคาเดิมนะครับ สิบ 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 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นราคาเดิมนะครับ เพราะเช็คใหม่ทั้งหมด นะครับ ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เอฟ ซี สปปลาวนะครับ มาจองไว้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับกำลังจะ กำลังจะเข้านะครับ ก็เช็คใหม่ทั้งหมดครับทำให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ หรือใหม่ตัวไหนไม่ดีนะครับทำใหม่ทั้งหมด นะครับ ด้านหลังในป่านู้นก็ นะครับ เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งคันนะครับ คันนี้ ใส่หน้ากากแล้ว นะครับ ไปไหนเนาะนี่คันนี้ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับ คันนี้ไปที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อ่า คันนี้ที่เพิ่ง อ่า เข้ามาเกือบจะล่าสุดนะครับ ก็ เอฟ ซี เข้ามาจองไว้นะครับ คันนั้น เอ็ม ยู อี เอฟ สาม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับ ไปที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์แล้วก็สามหกไปที่อำเภอเมืองอุดร นะครับ วันนี้รีวิวขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจสำหรับรถไถแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี โทรติดต่อที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ